สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มาเบิ่งกบที่ปล่อยได้สองสามมื้อนี่ค่ะ ใหญ่เร็วจ้ะใหญ่เร็วเต็มอยู่จ้ะ มาเบิ่งเลยค่ะ ใหญ่เร็วหลายบ่ค่ะ ปล่อยได้สองสามมื้อแป๊บเดียว เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เลี้ยงกบเอาไว้ถ้ากินเด้อนี่ ก็พอเลี้ยงอยู่ผู้ใด เบิ่งแล้วอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดเบิ่งเด้อบ่หวงอาชีพดอกค่ะ เฮ็ดเฉพาะครัวเรือนเราน้อยน้อยสองตายาย กับหลานหนึ่งคน คันเบิ่งแล้วถูกใจกดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ค่ะ
กินกัน
นี่ค่ะ ให้เหยื่อก็พากันขึ้นมากินแล้วก็มันก็บัง อยู่ข้างใต้ไม้ก็มีค่ะ ในอุ้มไม้ ตามประสาเนาะบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อกำลังนี่แหละค่ะ เลี้ยงพอได้เป็นอาหารการกินนำ ครัวเรือนเจ้าของค่ะบ่ถึงว่าได้ขายดอกค่ะ สามมื้อเปลี่ยนน้ำเทื่อหนึ่งค่ะ น้ำบ่ มันก็บ่เหม็นสะอาดอยู่ค่ะ เพราะว่าอ่างคือสิอยากพอเบิ่งแหน่ ใหญ่เติบ นี่ค่ะ นะ หารกินมันบ่ <laughs> มันตาหัก <laughs> หารกินมันเป็นอาหารบ่นี่ เลี้ยงแล้วก็สงสารมันเด้บาดนี้ฮะ ถ้าอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอเจ็บ ก็ขอจบแค่นี้เด้อค่ะ ขอโทษขออภัยคันว่า มีหยังสิน่าเบื่อก็อดทนเอาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ